สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว ground sheet นะครับยี่ห้อ Toplander นะครับอันนี้ใส่ถุงเล็กกระทัดรัดมานะครับอันนี้เราใส่กางไว้หลายรอบแล้วนะ เราไปกางหลายทริปแล้วนะครับก็มีทั้งภูกระดึง แล้วก็ไปที่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ล่าสุดกางไปสองทริปแล้ว มีตัวปักให้ด้วยนะ ตัวปักนี้เลยนะ ง่ายมาก นี่นะครับ เหยียบได้เลยนะ อย่างนี้เลย กับปัก เหยียบได้เลยนะทุกคน สะดวกสบายเลย กาวชีต กันน้ำนะครับทุกคน ไม่ปลิวแน่นอนทุกคน นี่นะครับ ปัก โอเคเรียบร้อยครับทุกคนในถุงนะทุกคน ใส่มาถุงเล็กนิดเดียวเอง กาวชีตนะครับขายดียี่ห้อนี้ก็ขายดี
นี่นะครับ กาวชีต เดี๋ยวเราจะมารีวิวเต็นท์ MOBI Garden กันนะครับทุกคน ขนาดเต็นท์ขนาดเล็กนะครับ สามคนสีเขียวเข้มนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ เดี๋ยวดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนข้างในมีอะไรบ้างครับ
จะมีถุงนะครับ ก็มีสมอให้ สมออยู่ในนี้นะทุกคน นี่นะครับมีเชือก นะครับ เดี๋ยวให้ดูสมอนิดนึงก็ได้
มีสมอกี่ตัวครับ
สมอไป มีสมอเขานะครับทุกคน แล้วก็มีอุปกรณ์สำรองนะ สมออย่างนี้เลย แข็งแรงทุกคนเป็นอลูมิเนียมนะครับ
โอ้
แล้วก็มีตัวข้อนี้สำรอง กรณีเต็นท์หักฉุกเฉินนะครับ ตัวข้อต่อสำรอง นี้เราจะ เก็บสมอไว้ก่อน เราจะกางให้ทุกคนดูนะครับ
เต็นท์ขนาดเล็กนะครับทุกคน เต็นท์ตัวนี้นะครับเราไป
เนี่ยครับ
กางที่ภูกระดึงมาแล้วนะครับ
ครับ เต็นท์จะเป็นประมาณนี้
นี่นะครับทุกคน
นะครับ จะมีถุงนะครับ มี ตัวโครงนะครับ แล้วก็มีสมอ แล้วก็มีเชือกให้ด้วยนะทุกคน แล้ว จะกางลักษณะนี้นะครับ คู่มือ นะครับ กางไม่ยากครับ เดี๋ยวทุกคนมาดูกัน
แล้วเรามาลงมือกางกันก่อนนะครับ
มีครับให้ เก็บได้เลยนะ
ตัวนี้ตัวอะไรครับ
ตัวนี้เป็นโครงนะครับ โครงอลูมิเนียมนะครับ
ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็น flysheet นะครับ เราจะกางอันนี้ก่อน นี่มันเล็กนะครับ กางคนเดียวก็ได้นะทุกคน น่าจะต้องตอกสมอนะเนี่ยสงสัย เราก็ต้องตอกสมอที่แรกเราว่าจะไม่ตอก เอาแบบง่ายๆเลยนะทุกคน ตรงนี้นะครับสมอ ตรงนี้เลย สมอให้ตอกตรงนี้ นะครับ เอาง่าย
กางคนเดียวก็ได้เลยนะครับเนี่ย
ๆนะครับ ตอกสี่ เหยียบนิดนึง
ต่อไป
แล้วเราก็จะเอาเสา เสาโครงเต็นท์นะครับอลูมิเนียม จะมีสองเส้นนะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวเราเก็บให้ก่อน
ให้มากี่เส้นครับ
ให้มาสองเส้น เสาอลูมิเนียม มาอย่างนี้เลยนะทุกคน ต่อยาวๆอย่างนี้ไว้เลย นี่นะครับ
กางง่ายนะครับทุกคน
คนเดียวก็กางได้ ไว้อย่างนี้ก่อน นี่ครับ สำหรับ กางใช้เวลาไม่นานนะทุกคน ดูนะเราใช้เวลากี่นาที เดี๋ยว
อันนี้ใส่มุมนี่เลยนะครับ
เราใส่อันแรกนะครับเราจะเอาความสูงนะครับ
นี่ครับ
เกี่ยวตะขอ
เกี่ยวไปเลย
ตรงนี้ได้เลย
แล้วก็ใส่
เอาท่อนแรกเกี่ยวก่อน พอ
นี่นะครับ
พอ
เกี่ยวไว้อย่างนี้เลย
เราจะกางคนเดียวนะครับทุกคน
นี่ใส่ตะขอนี่เลยนะครับ
ใส่เลย อ่า
แล้วก็เกี่ยว
ไม่ยาก ไล่ขึ้นไปเลยนะ ครับ ง่ายนะ
เกี่ยวเลยครับ เกี่ยวให้ครบเลยครับ
เราก็จะมามัด
แล้วก็ มัดตรงกลางนะครับ
<coughs> นะครับรูปตรงนี้ จะได้เข้าไปง่ายนะทุกคน <coughs> มัดได้เลยนะ ฟืบ แค่นี้เองครับ แข็งแรง ฟืบ
นี่สำหรับสามคนนะครับทุกคน เป็นมุ้งเลยนะครับ เป็นมุ้งแบบนี้เลย
ต้านลมได้ดีมากนะทุกคน
นี่จะเป็นตัว
ต่อไปชีนะครับ
ลายชีวิต
เกี่ยวได้เลยครับทุกคน ตอนนี้เกี่ยวครับ
เกี่ยวตัวนี้นะครับ นี่ครับ เกี่ยวเลย
ตรงกลางไม่ยาก เกี่ยวไว้เลย
นี่ครับ นี่ตัวเกี่ยวให้ เกี่ยวง่ายมาก
ปลาสมอ เอาออกมาอีกสองหัวสมอเขาให้มามันก็น่าจะพอดีแล้วครับทุกคน เราจะไม่ได้มัดเชือกให้ดูนะ เอาแบบ กลางเร็วๆ นี้เลยนะครับ ข้างกัน
นี่รูดซิปปิด ได้ครับ เหมาะสำหรับ บิ๊กไบค์ หรือว่า
เดินป่า
ไปเดินป่านะครับ นี่ด้านหลังก็มีตัวเกี่ยวให้ สามารถเปิดได้นะครับ อย่างนี้เลย อืมครับ สวยงามทน
ด้านข้างนะ ด้านข้าง ตรงนี้
อ๋อมีด้านข้างอีกนะครับ
ถ้าหมอที่ให้มาจะพอดีนะ
นี่ครับ แล้วก็
จะเหลือสอง
ฝั่งนี้ สำรองมาให้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าตรงเชือกนี่เรามัดไปแล้วนะทุกคน จะเหลือสองตัว เสร็จครับแล้วก็อันนี้ ตัวระบายอากาศ
มีที่ระบายอากาศให้
นี่ครับ
ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง นี่ตัวระบายอากาศ นี่ครับตัวระบายอากาศ ตัวนี้ มีเชือกมาให้ทั้งสี่มุม สำหรับ ลมแรงๆนะครับ สามารถกางเชือก ดึงได้ สวยไหมครับทุกคน สีเขียวเข้ม นี่สำหรับสามคนนะครับ ราคาประมาณ สองพันสองร้อย ถ้ามีโค้ดส่วนลดก็ไม่ถึง สองพัน นะครับ กันน้ำ กันฝนได้ดี
เทสอีกแล้ว
เมื่อวาน ลองไปทดสอบที่ไปรษณีย์เขาค้อมีลมแรง เต็นท์ไม่ขยับเลยนะครับทุกคน เอาอยู่ โอเคเลยนะครับ
ฟัง
เดี๋ยวเรา ดูข้างในหน่อยนะครับ
เปิดเลย รีวิวได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้าง รูดเลยครับ
ดึงนี่นะ
นี่
นะ
ม้วนเก็บได้ครับ
ถ้ามีเสานะ
นี่ถ้ามีเสาตั้งเสาตัวนี้ได้
ใช่ครับ
ม้วนเก็บเลยครับ
พอดีกับสมออีกนั้นพอดีเลย สองตัวที่เขาให้มาทุกคน ไม่ต้องซื้อสมอเพิ่ม ม้วนอย่างนี้
นี่เลย
มีตัวสะท้อนแสงให้ด้วยนะ ตรงนี้เลย
นี่ครับ มีสายรัดให้ สอนแสง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันบ้างนะครับทุกคน เต็นท์นี้ สีเขียวเข้ม ของ Mobi Garden สำหรับสามคนนะครับ เข้ามาดูข้างในนะครับ นี่ครับ กว้าง สบาย มีช่องระบายอากาศตรงนี้ ครับฝั่งนี้ เป็นมุ้งครับ มุ้งทั้ง หลัง มีกาวชีทให้ นี่ครับทุกคน เหมาะสำหรับ เดินป่านะครับ เต็นท์ตัวนี้เราแบกขึ้นภูกระดึงมาแล้วนะครับ มีที่ห้อยไฟให้ สามารถเข้าออกได้สองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เลยนะครับ ข้างหลังก็สามารถลูดเปิดได้ มีที่รัดให้อยู่ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ เป็นมุ้ง นี่เปิดได้นะครับ นี่ครับ เปิดได้สองฝั่งเลย กว้างมาก ทุกคนดู ตรงนี้ มัดได้นะครับ มัดได้ ตรงนี้มัดได้ทั้งสี่มุม เดี๋ยวรูดปิดก่อนนะครับ นี่ครับ รูดปิดได้เลย โอเคเลยครับ ทุกคน มีที่ห้อยไฟให้ตรงนี้ สามารถเข้าออกได้สองฝั่ง ตรงนี้เก็บของได้นะครับ นี่ มุมนี้เก็บของได้ สี่มุมเลย เขามีสามมุมครับ นี่ สามมุม โอเคเลยนะครับ เป็นหนึ่งตัวเลือกสำหรับนักเดินทาง เดินป่า บิ๊กไบค์ นี่นะครับทุกคน โอเคไหมครับ?